เราอยากให้คนมีโอกาสในการเข้าถึงหัวข้อที่มันหลากหลาย คนที่ทำแฟรนไชส์หรือทำธุรกิจเนี้ยครับคุณอาจจะรู้เรื่องการตลาด แต่เรื่อง เอ ไอ ถ้าคุณได้รู้มันก็อาจจะทำให้คุณต่อยอดบางอย่างได้อีก งานนี้เป็นงานที่เราเป็นเหมือนแพลตฟอร์มเป็นพื้นที่สำหรับให้คนมาแบ่งปันความรู้มารับความรู้ เราเชื่อว่าความรู้เนี่ยครับมันจะต่อยอดไปสู่โอกาสทางเลือกที่ดีสำหรับคน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าในการทำงาน เราเชื่อในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะอย่างคนทำเรื่องของแฟรนไชส์หรือทำธุรกิจเขาก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะว่าเราจะต้องทำธุรกิจอะไรบ้างดังนั้นความคิดสร้างสรรค์จะเป็นสิ่งที่สำคัญพอเราเปิดพื้นที่ตรงนี้เราก็เลยเชิญ speaker รอบนี้มีประมาณเกือบหนึ่งร้อยคน คนที่มาฟังประมาณ ห้าพัน คนต่อวัน ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่เราอยากจะให้คนไทยเก่งขึ้นในทุกๆวันครับ จริงตอนนี้เราทำเป็น conference เนาะแล้วเราก็พยายามแยกออกมาให้มันเฉพาะทางขึ้นมากเรื่อยๆ อย่างเช่นมีงาน People Performance ก็เกี่ยวกับคน งานที่เป็นชื่อ Marketing Insight Technology ก็เกี่ยวกับ Marketing เราก็มีการจัด Academy นะครับเป็นเวิร์กช็อปอยู่เรื่อยๆ อย่างเรื่องที่คนสนใจเป็นพิเศษ พวกเรื่อง เอ ไอ เรื่องอะไรพวกนี้ครับคนสนใจเรื่องพวกนี้เราก็จะชวน speaker มาทำเวิร์กช็อปกันเต็มวัน เพราะว่าผมคิดว่าพวกเราไม่ควรหยุดเรียนรู้ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเราก็เติบโตต่อเนื่องทุกปี คนมาร่วมงานก็เติบโตเรื่อยๆ ปีนี้สื่อที่มาร่วมครับ ปีที่แล้ว แปดสิบเอ็ด สื่อ ปีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สื่อ มันก็เติบโตค่อนข้างเยอะมากๆครับผม เราก็อยากให้เติบโตไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณทางสื่อด้วยนะฮะที่มาช่วย support ด้วยเหมือนกันครับ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด